สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ เป็นวันที่1นะครับ มกราคม 64นะครับ ก็ เป็นปีวันปีใหม่เนาะแล้วก็ผมเนี่ย ก็ได้ทำโรงเรือนมา เป็นระยะเวลาประมาณ5วันแล้วนะครับ ที่ทำการขึ้นโรงเรือนแล้วก็เชื่อมโค้งออกมาต่างๆ แล้วก็เริ่มทาสีไปนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปวิธีการทำเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำคลิปที่อยากจะมาแนะนำก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ เหมือนแนะนำนะสำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะเผื่อจะเอาไปใช้กันได้นะครับ เรื่องของการคำนวณนะครับทรงจั่วนะครับ ตัวดั้งตัวนี้ครับ เนี่ยดั้งตัวนี้ ถือว่าเป็นชิ้นส่วนที่มีความสำคัญในการทำหลังคาทรงจั่วมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการคำนวณง่ายๆเลยนะครับ แค่เรารู้ตัวเลขแค่ตัวเดียวนะเราสามารถหา ระยะความสูงของดั้งตัวนี้ได้นะครับ เวลาเราจะตัดออกมาให้มันได้ระยะ ตามองศาที่เราอยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 45 องศา 60 องศา 30 15 อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้ทำมาให้ เดี๋ยวผม จะพามาดูวิธีการคำนวณกันเนาะวันนี้นะครับ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บตลอดทั้งปีเลยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะขอใช้วิธีการเขียน อธิบายเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็จะยกตัวอย่างกรณีของผมเลยนะครับ ก็นี้เป็นชุดตัวเลขนะครับที่ผมจะ ใช้ให้ใช้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่ผมบอกนะครับ ว่าแต่ละองศาเนี่ยนะครับ จะใช้ตัวเลขอะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะอยู่ที่ มุมเอียงที่ 30 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีการคำนวณดั้ง นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบเนาะเผื่อจะเอาไปเป็น วิธีการคำนวณกันได้นะครับผม ก็เริ่มต้นนะครับ หลังคาทรงจั่วนะครับ หรือว่าหน้าจั่วเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือ จะประมาณนี้ เนี่ยครับ หน้าจั่ว ทีนี้เนี่ยเราอยากรู้ว่า ดั้งตรงนี้ของเราเนี่ยต้องเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ความหมายของคือดั้งมันก็คือตัวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะ นะครับ ที่ขึ้นไปตรงนี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยตรงนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่30องศานะที่ผม กำหนดไว้นะครับ30องศา ถามว่าเราจะรู้ระยะนี้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะรู้ว่าตอนที่เราทำเนี่ยเราจะรู้ว่าระยะเนี้ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ระยะเนี้ยให้เราวัดเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยนะครับ อย่างของผมเนี่ย ระยะตรงนี้นะครับ เนี่ยระยะจากตรงเนี้ย ไล่ไปเนี่ยตรงเนี้ย เราสามารถวัดได้จากหน้างานจริงเลยนะครับ แต่ที่ผมคำนวณไว้นะครับ หรือว่ากะไว้นะครับ ออกแบบไว้เนี่ยอยู่ที่4เมตรเนาะ ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูเลยว่า ตรงนี้เนี่ยของผมเนี่ย4เมตร เรารู้ได้นะครับ จากการวัดหรือจากการออกแบบของเรานั่นเองนะครับ ความยาวตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยครับ คือ4เมตร นะครับ4 เมตร แต่ ตรงเนี้ยครึ่งหนึ่งนะครับหลังคาทรงจั่วเนี่ยความหมายคือตรงเนี้ยมันคือครึ่งหนึ่งของ4 เมตรนะครับ ตรงเนี้ยจะเหลือแค่2 เมตรครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของผมเลยนะครับแต่ของท่านอื่นเนี่ยก็คือของสมาชิกนะครับแล้วแต่เลยว่าของเราเนี่ย ตรงเนี้ยกว้างเท่าไหร่นะครับอย่างของผมเนี่ย2 เมตรนะครับตรงเนี้ยเรารู้ละวิธีการคำนวณหาดั้งตรงเนี้ยง่ายมากเลยนะครับ ก็ใช้สูตรนี้เลยผมจะบอกเลยนะครับอันนี้ผมให้เป็นระยะ L แล้วกัน นะครับ L เราจะหา L เนี่ยคือง่ายมากเลยนะครับให้เราเอา L นะครับ L เนี่ยจะเท่ากับ นะครับจะเท่ากับระยะนี้นะครับ2นะครับ คูณด้วย องศา เราต้องไปดูว่า30องศาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะอย่างที่ผมบอกไปว่า30องศานะครับเท่ากับ 0.577 นะเราก็เอา2นะครับระยะตรงนี้เลยนะ คูณกับ 0.577 นี่เลยครับ คูณตัวเลขนี้เลยแต่ถ้าของเราเป็น45นะครับเราก็ใช้เลข1เอา1มาคูณเลยนะครับแต่ถ้าเป็น15องศาเนี่ยเราก็ใช้ 0.268 มาคูณกับระยะตรงนี้แทนนะครับเนี่ยเป็นวิธีการคำนวณดั้ง แบบง่ายๆเลยนะครับแค่เรารู้ตัวเลขตรงชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับใช้เครื่องคิดเลข ช่วงนี้อากาศก็เย็นนะครับแล้วก็มีลมพัดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยลมพัดแรงมากเลยนะครับ ก็เอา2นะครับ2เนี่ยคูณ 0.577 นะ จะได้ระยะออกมาที่นะครับ1 จุด จะเท่ากับ 1.154 เมตรนะครับอันนี้เป็นเมตรนะครับก็จะได้แล้วครับระยะที่เราควรตัดออกมานะครับก็คือ 1.154 เมตรนะครับ หรือ1เมตร15เซนนั่นเองนะครับตัดมาประมาณ1เมตร15เซน ประมาณนี้นะครับวิธีการตัดตัวดั้งแต่ทีนี้ผมขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า ลักษณะของดั้งเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะอย่างของผมเนี่ยผมยกตัวอย่างของผมเลยว่า ผมจะต้องมีการคำนวณเพิ่มเติมอีกนะครับเพราะว่า อะไรเพราะว่าดั้งของผมอ่ะ มันจะเป็นการวางลักษณะแบบนี้นะครับ ของผมเนี่ยถ้าเราดูตรงนี้นะผมแยกตรงนี้มาเลยเนี่ย แยกมานี่นะ คือดั้งผมเนี่ยจะเป็นผมใช้เหล็ก3 3คูณ นิ้วครึ่งนะครับ3นิ้วคูณนิ้วครึ่งเนี่ยผมใช้ดั้งต่อขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เป็น ตัวขื่อนะตัวขื่อหรือคานนะครับต่อจากขื่อคานตรงนี้ขึ้นไปเนาะ ต่อตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บไอ้ตัวเนี้ย ผมต้องคำนวณนะครับจากที่ผมบอกว่า 1.154 ใช่ไหมแต่ผมอาจจะมีตัว อกไก่ตรงนี้ครับเพิ่มขึ้นมาด้วยคือระยะตรงเนี้ยคือทั้งหมดเนี่ยมันคือ 1.154 นะครับ แต่ทีเนี้ย เราจะตัดตัวดั้งตรงนี้ครับ เราต้องเอามาลบกับความหนาของตัวอกไก่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราเอา 1.154 แล้วตัดดั้งทั้งหมดนะครับ เราต้องเอา ความหนาของอกไก่ตรงนี้ครับ เท่าไหร่ นะครับ อย่างของผมเนี่ย ความหนาอกไก่จะอยู่ที่ มันเป็นเหล็ก3นิ้วเนาะ3นิ้วจะอยู่ประมาณสัก70 เซนมั้งประมาณนั้น70หรือ75เนี่ยจำได้เอาประมาณละกันเราลองวัดดูนะว่าความหนาของตัวอกไก่นะครับตัวเนี้ยเท่าไหร่นะครับ ของผมประมาณ70นะครับทีเนี้ยเราต้องเอา70มิลเนี่ย70มิลนะครับไม่ใช่เซนนะเอามาลบกับไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับดังนั้นน่ะดั้งของเราเนี่ยจะเหลือ จริงๆที่เราควรจะตัดนะครับ ผมให้ตรงนี้เป็น h ละกันระยะความสูงจากเนี้ย ถึงเนี้ย คือ h นะครับ ค่า h ก็คือความสูงของดั้งจริงๆเนาะ จะเท่ากับ 1.154 เมตรนะ ต้องลบด้วย อันเนี้ยเป็นเมตรแต่เนี้ยเป็นมิลนะครับเราต้องแปลงหน่วยดีๆนะครับ ต้องให้เป็นหน่วยเดียวกันนะครับ ถ้า70มิลเนี่ยเท่ากับกี่เมตรนะ ผมจะบอกว่า70มิลเท่ากับกี่เมตรเนี่ยคือเอา70เนี่ย ไปหาร 1,000 นะครับ ไม่ใช่เอา70ไปลบเลยนะเดี๋ยวผิดนะครับเราต้องเอา70นะครับ ไปหาร 1,000 ก่อนนะครับเพราะต้องทำเป็น เมตร ถูกต้องไหมครับทำเป็นเมตรมันก็ได้เป็น ลบ 0.07 นะ เนาะ ประมาณนี้หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเราเอาง่ายๆก็คือว่าทำหน่วยเป็นมิลก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็น 1,154 มิลแทนนะครับลบ70ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะกดเครื่องคิดเลขก็คือเอา 1.154 เมตรลบด้วย 0.07 นะครับจะเหลือที่ ดั้งที่เราควรตัดจริงๆก็คือ 1.084 เมตร นะครับอันนี้เป็นดั้งที่เราควรตัดจริงๆนะดังนั้นนะมันขึ้นอยู่ลักษณะของตัวจั่วของเรานะครับ ว่าเราทำเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จะได้ออกมาที่นี่นะครับเราควรตัดที่1เมตร8เซนนะครับ1เมตร8เซนนะตัวนี้ครับไม่ใช่1เมตร80เซนนะครับอันนี้1เมตร8เซนนะครับต้องตัดเท่านี้เลย ถ้าเป็นง่ายๆคือ1เมตร8เซนกับอีก4มิลอันนี้คือจะแบบตรงเป๊ะเลยนะครับ อันนี้คือแล้วแต่เราเลยนะครับ เราก็ไปตัดดั้งมานะครับ เท่ากับเท่านี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวการออกแบบของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราออกแบบว่า ให้อกไก่อะ ตัวอกไก่อะครับ ตัวอกไก่นะผมเขียนตรงนี้นะ สมมุติเราออกแบบว่าอกไก่นะครับ อันนี้เป็นดั้งนะ สมมุติดั้ง นะครับ เป็นดั้งแล้วเราบอกว่าเราจะผ่าเหล็กตรงนี้นะครับ ผ่าเหล็กตรงนี้ลงไปแล้วก็ เอาอกไก่มาไว้ในตรงนี้เลยนะครับ อกไก่มาวางไว้ในเหล็กของดั้งเราเนี่ย ถ้าเราจะผ่าดั้งตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราอกไก่ใส่เนี่ยนะครับ ดังนั้นความสูงไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเท่ากับตรงนี้แหละ เท่ากับตรงที่เราคำนวณตรงนี้แหละเนาะ เพราะมันไม่มีตัวอกไก่ตรงนี้ขึ้นมาไงนะครับ เราก็ใช้ความสูงที่นี่ได้เลย นะครับ อันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ วิธีการคำนวณดั้งก็คือให้จำตัวเลขนี้ไปเลยนะครับ ถ้าองศาอื่นใครไม่มีนะ อย่างองศา 20 นะครับ หรือองศาอื่นเนี่ยสามารถสอบถามมาได้นะ ผมจะบอกตัวเลขให้อีกทีนึงนะ อย่าง 20 เนี่ยเดี๋ยวผมกดให้เลย 20 องศานะครับ 20 องศาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 0.364 นะครับ ให้ใช้เลขนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ วิธีการนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางแล้วเป็นประโยชน์นะครับ เป็นไอเดียนะครับ ให้ ทุกคนสามารถนำไปใช้กันได้นะครับ ผมอยากทำคลิปตัวนี้แยกออกมานะครับ เพราะว่า จะเป็นคลิปที่ไม่อยากเอาไว้อยู่ในคลิปที่ผมจะแนะนำวิธีการขึ้นโครงตรงนี้นะ เพราะมันจะยาวเกินไปนะ ผมอยากจะทำคลิปแยกเพื่อมันจะได้ละเอียด นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วิธีการคำนวณดั้งเนาะ เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับใครที่จะนำไปใช้นะครับผม แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ ตัวเลขชุดนี้นะครับ สามารถไปใช้ได้เลย